อย่าทำฉัน นี่แหละ นี่แหละโนวาคนไหนว่ามีหลายโนวามาก <laughs> หมอนี่มันแค้นเรา เราโดดอะได้ เลยหักนิ้วรอเลยครับผม
The safe zone has been redefined.
เอาไงดีเอาเพื่อนโดดแล้วเราก็โดดดิ รออะไร
Head to the target. Enemy close by.
อ่ะได้ดี อ่ะ ตายก็ตายด้วยกันนี่เหรอมา ไม่เอาไม่อยากตายเลยอะ ไหน เขาไปไหนกันหมด
Enemy spotted. Taking hits.
เออโหแล้วมุมปิดด้วยนะเมื่อกี้
Revival kit here.
เอามีแล้วนี่หว่า บ้าจริง
Enemy spotted.
Close by. Revival kit here.
มันจะมีคนมานะ ใช่เปล่าวะเดี๋ยวเราหูฝาดเองน่าจะหูฝาดเองครับ มันจะเห็น AK นะ ของประไทย
Enemy close by. Enemy spotted. Revival kit here. Using a bandage.
I'm down.
โอ้นัดเดียว เออ <laughs> เรามาชุบพร้อม กันด้วยนะ
The safe zone is shifting.
Using a bandage.
เดี๋ยว ขอเวลานอก
Using a medic pack.
Close by.
สวย
Loadout airdrop incoming.
ยอดครับเพื่อน
Revival kit here.
Enemy spotted.
ข้างบนกันนะฮะ
I'm down!
เฮ้ย เห็นละ
Enemy close by.
ดาวได้ไงวะ
Enemy spotted!
Enemy spotted!
Enemy spotted!
จ้า
Enemy hit! Revival kit, here! Enemy spotted! Enemy spotted!
โอ้โหโอ้โห
Using a bandage. Using a medic pack. I'm down!
The safe zone has been redefined.
ผมจะกดชุบเพื่อนนะแต่ว่ามีคนชุบพอดีโอเคอยู่
Safe zone has been redefined.
เออลงไปยิงมัน คน
Enemy spotted!
มา
Enemy spotted!
Protection barrier up and running.
ไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะ
I'm down!
Enemy spotted! Enemy spotted!
ไป ซะ
Take a hit!
ไปแล้วครับเจอกัน
Enemy spotted! I'm down!
โอ้โห นัดเดียวเองอ่ะ ถ้าเป็น KAG เขาตายนะเมื่อกี้ถ้าเป็น KAG อ่ะแต่พอมันเป็น M4 แล้วอ่ะทุกคน <laughs> มาแล้ว โห เออ
The safe zone is shifting.
เออ น็อกกันหมด ผมกำลังจะเกิดผมกำลังจะเกิดทันเปล่าวะ เอ้ยทันอยู่ เกิดมันก็ดีอยู่หรอกแต่กูลงไหนได้น่ะ นี่หรอ หายละ มีแค่นั้นครับ หมายถึงมีเงินนะมีแค่นั้น หายแล้ว
Spotted. Enemy hit.
โอ้โหยิงไม่โดนเกือบตาย
Safe zone has been redefined.
ไปโดนมาไหม
Weapon here.
เฮ้ยรีวิเวลเอามีแล้วนี่หว่า
Toxic grenade in play. Enemy spotted.
ขวาเมื่อกี้คิดถูกแล้วที่เอา P90 ฮะมันรัวกว่า ผมต้องซื้อสิ่งที่เรียกว่าเกาะไว้ทุกคน ถ้าผมยังก่อฟ้าอย่างนี้ผมสู้เขาไม่ได้ครับ อ่ะจริงโอ้เพื่อนดาว ตายเลย ต้องกลับไปเอาไหม
The safe zone is shifting.
กลับไปช่วยเพื่อนนะ ของเราก็ไม่มีเล่นไว้ทุกคน <laughs> ผมไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เอาล่วง ถ้าผมวิ่งไปเอาอันนี้ผมจะตายแน่เลยว่ะ เสียงวะ มีสไนอยู่ขวามือ ถ้าเรายืนนิ่งเราจะตายกันหมดนะทุกคน แล้วผม หาปืนไม่เจอผมกำลังจะตาย
Loadout here.
ผมไม่ได้จะหยิบอันนี้
The safe zone has been redefined.
Spotted. Enemy spotted. Enemy spotted. Toxic grenade in play.
ไปเลยเพื่อน ไหนวะใครยิงกูวะ
Spotted.
พอแตกอ่ะข้างบนไอ้ซะ ผมยิงไม่โดนเลยทุกคน
The safe zone is shifting.
Enemies close by.
Loadout airdrop incoming.
อยากเปลี่ยนปืนมาก ไอ้ดอกมาให้ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณที่รับฟังเสียงของผม ผมจะเปลี่ยนให้เป็นปืนที่ดีที่สุด
Weapon here.
มีสไนด์ด้วยนะทุกคนระวัง
Enemy hit. Taking hit.
The safe zone has been redefined.
ได้ครับ
Enemies close by. Enemies close by. Enemies close by.
Enemy hit.
โอเคเหลือข้างหน้าครับ
Enemy spotted. Mega kill!
Double kill.
Unstoppable!
ตรงเต็มเลยครับ
Head to the target.
เอาครับ พอล้มเราต้องซ้ำเขาให้ตายฮะ ไม่งั้นเขาจะลุกมาช่วยเพื่อนเขาเล่น
The safe zone is shifting.
Enemy spotted. Toxic grenade in play.
Protection barrier up and running.
Hit. Using a bandage.
The safe zone has been redefined.
Taking hit! Enemy spotted! Enemy spotted! Enemy spotted!
Enemy spotted!
อยู่ไหนวะ
Enemy spotted!
Toxic grenade in play.
The safe zone is shifting.
Head to the target. Enemy spotted! The target.
คุมเกมไหมครับ เราต้องคุมโซนฮะ โอเคครับ
Enemy hit. Wicked sick!
ได้ไหม มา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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
The safe zone has been redefined.
ลง มาลงมา มันต้องลง มันต้อง ลง
Toxic grenade in play. Enemy hit. Head to the target.
ต้องลง มันต้องลง
Head to the target.
เขาถ่วงเวลาให้เพื่อนเขาเกิดครับ ยังไง
The safe zone is shifting.
Target eliminated.
Godlike.
เรียบร้อย เย้ ทุกคนเก่งมากครับ วู้ ยอด นี่สินะ rank Legend โอ้ เหนื่อยชิบหาย เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมฮะ ก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ See you again next time นะครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ แชมป์สักทีโว้ย